ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทางบ้านทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ทางช่องนะครับผมครับวันนี้เราจะมาตามโค้งสุดท้ายนะครับผมก่อนเลขจะออกนะครับ เอฟ ซี วันหวยออกพอดีเลยนะฮะกับหมอดูตาทิพย์นะครับ เอฟ ซี ครับผมเป็นแนวทางนะครับครับใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับผมจะได้หาแนวทางใหม่ๆเด็ดๆดีๆมาฝากพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทางบ้านทุกท่านนะครับแนวทางของหมอดูตาทิพย์วันเลขออกจะเป็นตัวไหนตัวย้ำจะเป็นตัวไหนนะฮะเดี๋ยวเรามาลุ้นมารับชมรับฟังพร้อมๆกันครับผมเชิญครับครับ
ดีบ่ดี
วันเลขออกนะพ่อเนาะ
แม่
มาเอามือเลขออกเลยค่ะ เอฟ ซี ให้ตามลายค่ะพ่อ
มือละมือรวย
อืม
<laughs> สาธุให้ปังปังพ่อหมอวันสุดท้าย
มือโชคมือหมาน
วันสุดท้าย
วันหวยออก
อืม
แม่
งวดประจำวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับผม
มกรา มื้อนี้เป็นมื้อโชคดี
แม่นค่ะ
อืม
ผู้ใดติดตามมื้อนี้สิมีโชค
โอ
โอ้
้เกือบบ่มากตัวนี้เอาค่ะคงมือนี้มือสุดท้ายมือโชคดีเนาะ
แม่น
หลังจากที่พ่อหมอปล่อยมาหลายอ๋อ เอฟ ซี กระโทษอืม
ครับ เอฟ ซี โทรหาเยอะครับตอนนี้วันนี้
ค่ะ
<laughs> วันโชควันลาภนะครับผมเป็นยังไงครับพ่อมีฝันเพิ่มเติมไหมครับผม
ให้
หลังจากปล่อยมา
ครับ
แปดเจ็ด
มาแต่ไสพ่อ
แล้วก็แปดสอง
แปดสองแปดเจ็ดแปดสอง
เดี๋ยวเด้อ
แม่นกันว่าเอาตัวเก่าก็รู้อยู่ตัวว่าสองเจ็ดแปดเจ็ด
ฝันฝันเหรอครับพ่อ
แม่นห่วยออกจนลือแล้วมึงจังมาฝันเจียวบ่ป่ะว่า
ฝันจังใด
ออกจนพอนี้
อืม
ก็พ่อ
ฝันว่าตำรวจจับ
จับพ่อนะ
ตำรวจอ๋อจับรถอ่ะ
อืม
รถพ่อ
แม่นตำรวจป่าไม้ว่าท่านขี่ไปจังไหนจังจอดจอดโค่น
เมื่อคืนบ่ค่ะ
เออ
มาเรื่องซึ่งมีทะเบียนบ่หันบ่มีทะเบียนบ่ให้ไปได้ว่าท่านลงมายืนอยู่หน้ารถเจ้าของก็ได้เขาขืนคนทั้งหน้าบึบบับบึบบับเสด็จผมเมียขึ้นโอ้ยชิว่าแม่นจะบ่ล่ะฝันบ่เคยฝันเจียวจักเทียออกจน
อืม
ทะเบียนอะไรครับพ่อ
สองเจ็ดแปดเจ็ด
หืม <laughs> เหมือนเมื่อกี้เลยนะครับ
ฝันฝันเมื่อใดนี่พ่อ
มันขึ้นบ้าน
สองเจ็ดแปดเจ็ดอืมสิขึ้นมาออกตัวเก่าบ่คะ
ก็ยังว่าต่อ
กับเลขก้อนหนานี่เดี๋ยวพ่อ
มันออกอยู่หันแล้วนั่นน่ะแปดเจ็ดสองออกของเก่าอีก
อืม อืม
อืม
มาหันวันนี้ก็ถึงออกที่นี้อีก
ตัดเครื่องได้เนาะพ่อ
เออมีเลขสามตัวหนึ่ง
สองเจ็ดแปด
ระหว่างเจ็ดแปดสอง
อืม สองเจ็ดแปดกับเจ็ดแปดเจ็ดกันตัดครึ่งเนาะกับที่พ่อปล่อยมาที่แรกเลยค่ะ
ก็ยังคือเก่าหั่นล่ะ
อาจจะเป็นเจ็ดแปด
แม่น
แปดสองอย่างนี้นะใช่ไหมพ่อ
แม่น
ตัดเอาใช่ไหมฮะ
แล้วมันใจอยู่เจ็ด
อืม
เจ็ดแปดเลยมาค่ะ
ก็ สิเอาเจ็ดสองมันก็น่าเกลียดเพราะว่ามันออกหลายเที่ยแล้ว
<laughs> ก็คือสี่ตัวนี้คือว่าให้ตัดเอาใช่ไหมครับพ่อ
แม่น
ค่ะก็เลขพ่อมักมักที่สุดตัวใดค่ะ
เอามากันยังบ่ทันออกกับแปดเจ็ดแล้ว
อืมตัวมักเลย
สองแปดเจ็ดตัวกลับเมื่อกี้นี่ล่ะ
อืมสองแปดเจ็ด
มันออกเจ็ดแปดเจ็ดเอ่อแปดเจ็ดสองนี่ แล้วก็เจ็ดแปดเจ็ด
ครับฝันก้อนหนานี่เดี๋ยวพ่ออันฝันว่าจังไดก็ค่ะ
โอ้ก็ฝันคือเก่าหั่นล่ะฝันว่าได้เหรียญ
อืมมันเหรียญเหรียญจังไดเหรียญจักเหรียญค่ะ
เอ่อเหรียญ ล่อเก้า
อืม
เหรียญสิบเด้ รัชกาลที่เก้า
เหรียญสิบ
แต่มันเหรียญไง เหรียญวงย้ายว่าสั่น เขาเฮ็ดเฮีย
ค่ะ
ก็ได้ได้เก็บเก็บเอาว่าหันได้เมียนซ้ำเอามาเบิ่งอยู่
อืม
กลับมาบัก เจ้าของเหรียญ ว้ายของผมตัวครับว่าสั่น โอ้ยบักลาเอ้ยให้พ่อไปเป็นขวนถุงซะว่าสั่น ขอเขาเขาแล้วว่าเอาซะสั่นว่าสั่น ท่านั้นก็ฝันเห็นบ้านเก่า แต่ฝันคักเนี่ยคือฝันว่าเขาจับรถนี่ล่ะ ชัด
โดนจับฝันว่าโดนจับนะพ่อเนาะ
เอ่อมันบ่ทันจับมันคน
โอ้
รถมีทะเบียนบ่วัดว่า
ครับน่า
ป้ายอีหยังละอีหยังใบอีหยังเขาด่ะ นี่เหรอคน
แต่ฝัน
ก็จะสิไปตีใส่หยังแล้วทะเบียนมันมีเท่านั้น
สองเจ็ดแปดเจ็ด
แม่น
มันก็มาได้หลายคู่อยู่เด้เนาะ
ครับ
หืม
คันมาได้หลายคู่เด้ค่ะ สองเจ็ดกันเฮาบ่เอานะคะ เป็นสองแปด
คันตัดสองออก
อืม
มันก็เป็น บ่ได้ตัดสองบ่ได้อย่ามันออก
ย่านมันออก
สองแปดสองเจ็ดเจ็ดแปดแปดเจ็ดตัวนี้ล่ะ
ครับสามคู่
อืม
แม่น
หรือไม่ก็เจ็ดเจ็ด
สอง
มันออกสองเที่ยแล้วเด้อเจ็ดแปดเจ็ด
ครับ
คันแม่นออกงวดนี้กับงวดที่สามล่ะ
ครับ
สามตัวคนนี้มันออก
ครับ สามตัวได้อยู่พ่อ
ไว้ ออกสองเที่ยนี่แล้วนะเจ็ดแปดเจ็ด
ก็บ่แน่เคยเคยออกได้ล่ะ
อืมสองรอบแล้ว
เคยออก
เจ็ดแปดเจ็ดนี่พ่อได้หลายแสนอยู่ได้เนาะโดนนะบ่พ่อที่มันออก
ถึงห้าร้อยสามตัวนะ
ป๊า ด ได้จักแสนพ่อตะกี้
เอา มันเขาได้เท่าไหร่ล่ะ สองร้อยต่อ แสนบ่
ค่ะ
ก็ได้สองแสนกว่าตัว
สองแสนกว่าอืมบ่ธรรมดาเนาะเคยออกเคยถือตรงๆเลยบ่ค่ะเจ็ดแปดเจ็ดฝันเกี่ยวรถแบบนี้บ่
แม่นบ่ได้กลับ
สุดนั่นน่ะ
ไป
สุดที่พ่อถือนะ
บ่ บ่ได้ฝันดิ
อืมเป็นจั่งใดค่ะ
เอ่อขี่รถเหยียบ เอ่อแมว
อืม
อืม
แมวแล่นสวนมามันหลีกบ่ได้ ส่วนระยะพวดเลยแหละล่ะ เอา เลยซื้อ ซื้อบัตรออกอีหลี
ได้ซื้อทะเบียนรถ อืม แต่เราก็เน้นกันหลายงวดแล้วเนาะทะเบียนรถเนี่ยเนาะ
มันหลายปีแล้วล่ะสองสามปีแล้ว
ค่ะ
แต่ออกที่สองบ่ได้เลย ออกสองเที่ย งวดนี้แหละเป็นงวดที่สาม
ฝันว่าถูกจับเลย
แนวฝันเนาะ แต่ฝันออกมาบ่ได้ ฝันเกี่ยวหรอกคันนี้จักเที่ย
อืม
มีงวดนี้ฝันเพราะบูชาสามศีล
อืม หืม
บูชาเพิ่นสามศีลล่ะ
บูชารถบ่ค่ะ
แม่น
พ่อบูชาแบบใดค่ะ
ไหวแม่ย่านางคือกันนี่ล่ะ
อืมพวงมาลัยวันพระจั่งซี้บ่ค่ะ
แม่นวันพระบูชา
อืมครับผมทางนะครับของหมอดูตาทิพย์นะครับ เอฟ ซี ครับผม นะทะเบียนรถก็คือสองเจ็ดแปดเจ็ดนะครับผม นะฮะอันนี้คัดลอกออกมามันก็เลยดูเยอะไปนะครับผมนี่นะครับภายในสี่ตัวนี้นะครับ เอฟ ซี ครับผมทะเบียนรถอาจจะเป็นสองเจ็ด
ช่วงเช้าสิว่างจักหน่อยค่ะพี่น้องมาแต่เช้า
สองแปดหรือว่าเจ็ดเจ็ดเจ็ดแปด อย่างนี้ก็ได้นะครับพ่อแม่พี่น้องครับ
ค่ะ
ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม นี่ครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเป็นเลขความฝันของพ่อหมอนะครับพ่อหมอดูตาทิพย์นะครับผม ครับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ